ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคม 2565 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาฟันธงหลังชั่งรายการมวยของช่อง7สีนะครับในวันนี้ก็ จะทำหลังชั่งของช่อง7นะครับ เพราะว่ามีมวยแทนกับทันหันนะสำหรับทางด้านของช่อง7ตอนนี้ก็ทุกอย่างลงตัวแล้วนะครับนะสำหรับการฟันธง หลังชั่งของผมนั้นก็เป็นการฟันธงตามทรงของนักมวยนะครับนะหลังจากที่ชั่งน้ำหนักอะไรทุกอย่างแล้วนำมาประกอบกันแล้วก็นำมาเทียบเคียงกันนะครับแพ้ชนะว่ากันไม่ได้นะครับเพราะว่าว่ากันตามความจริง ว่ากันตามทรงมวยนะครับผมไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยล็อกมวยยามวยกรรมการแต่ผมบอกว่าเป็นมวยที่ผมชอบหลังจากชั่งน้ำหนักกันเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับนะ ซึ่งผมก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องขึ้น YouTube นี่เต็มความสามารถแล้วนะครับนะเป็นการวิเคราะห์แบบจริงจังที่สุดแล้วนะครับนะผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรไม่สามารถควบคุมได้เลยนะครับนะ <coughs> คลิปหลังชั่งของช่อง 7 นี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากพักยก 77 นะครับนำมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าด้วยนะครับนะ PAKYOK77 นะก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของความยุติธรรมใช้ราคาเดียวกับในเวทีนะครับผมอยู่ในเวทีการันตีได้เลยว่า เป็นราคาเดียวจริงๆนะครับนะขอบคุณกำลังใจครับผู้ สนับสนุนผมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนะที่ถ้าผมชี้ตัวเล่นก่อนชก หลังช่างฟันธงหลังชั่งชนะ 4-0 ก็จะได้รับโบนัส1กำปั้นทันทีโดยไม่มีอิดออดใดๆทั้งสิ้นนะครับนะเพราะว่า นำไปลุ้นไปเชียร์อยู่ด้วยนะครับนะก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้ก็มวยหูที่ผมพากย์เองทุกช่องนะครับนะเดือนละ 1,000 บาทนะมวยหูที่ ทดลองฟังรายสัปดาห์ก็300 บาท รายเสียง400 บาทรายเสียง VIP พากย์ด้วย 5G ความไวใกล้เคียงกับมวยหูแล้วนะครับนะก็เดือนละ700 บาทแล้วก็มวยหู VIP พวกเครื่องเข้าเวทีเดือนละ 2,000 บาทนะครับนะท่านใดเข้ามาฟังและคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับนะกด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่าผมจะ ลงคลิปให้สัปดาห์ละ 5 คลิปนะครับนะ ตามที่ทางด้านของผู้สนับสนุนพักยก77นี่ <coughs> เขาต้องการให้ผมวิเคราะห์มวย ลง YouTube สัปดาห์ละ 5 คลิปนะครับ <coughs> มาว่ากันที่มวยคู่ที่ 1 ช่อง 7 ครับ ซึ่งเป็นการฟันธงหลังชั่งเลยนะครับนะคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านประแดงพลอยขาวสอสลายชีพพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับมวยคู่นี้นี่ทางด้านประแดงอายุ 20 ปีสูง 158 จากสุรินทร์นะครับนะเคยชนะมาเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2563 วันนั้นนี่ทางด้านของพลอยขาวชก 115 ปอนด์ทางด้านฝ่ายน้ำเงินชก 117 ก็เป็นทางด้านของพลอยขาวก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนขาดลอยนะครับนะแต่ว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนั้นเป็นมวยแทนนะครับนะวันนั้นได้ไปแทน ทั้งคู่นี่ก็เคยชกช่อง7มาแล้วนะครับนะทางด้านของพลอยขาวก็เคยชกช่อง7มาแล้วเช่นกันนะครับมวยคู่นี้นี่ทางด้านของพลอยขาวในชกไปที่เมืองกรุงมาประมาณสัก20 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก2ครั้งและก็เคยแพ้น็อก1ครั้งในยกที่4ก็คือตัวบนจับแพ้นะครับนะไม่ยอมนอนตัวบนทนไม่ไหวก็จับแพ้ไปส่วนทางด้านของปานเมืองก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ก็อายุ17 ปีสูง165ก็คือสูงกว่าจากสุรินทร์นะครับนะชกช่อง7มา3ครั้งสำหรับทางด้านของก้องสุรินทร์ก็ชนะน็อกคู่ชก1ครั้งแล้วก็แพ้คะแนน2ครั้งนะครับนะ ชกไปที่เมืองกรุงมาประมาณสัก10ครั้งได้นะครับนะชกไปที่เมืองกรุงมาสักประมาณสัก10ครั้งได้ <coughs> ก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับสำหรับ ทางด้านของ ก้องสุรินทร์นะครับยังไม่เคยแพ้น็อกใคร มวยคู่นี้ทางด้านของฝ่ายแดงมาน้ำหนักพอดีพอดีเลยส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมาเกินไป 1.7 นะ ลดไป 1.7 ทีนี้มาดูในเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับน้ำหนักตัวปล่อยๆน้ำหนักปล่อยนะอันนี้สำคัญมากครับน้ำหนักปล่อยนะครับนะเพราะว่าเป็นตัวชี้วัดแรงปลายระยะปลายได้ทันทีนะครับได้ส่วนเป็นส่วนมากนะครับนะผมให้ความสำคัญกับน้ำหนักปล่อยของนักมวยด้วยนะครับเพราะนักมวยเนี่ยเวลามาชกเนี่ยก็คุมน้ำหนักกันมานะครับเพราะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยสำคัญ น้ำหนักปล่อยของทางด้านฝ่ายแดงนี่55กิโลกรัมส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน้ำหนักปล่อยนี่ก็อยู่ที่ประมาณ55เช่นกันนะครับนะ55 56ก็ดูว่าน้ำหนักปล่อยนี่ก็พอๆกันนะครับนักมวยคนนี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปมาทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนของในเหมือนกันแต่ว่าทางด้านของพลอยขาวนี่ผมดูว่าท่าตลอดดีกว่าชกกับตัวใหญ่ๆมาตลอดเลย นะแล้วก็เป็นมวยที่หัวจิตเต็มร้อยนะครับนะเข้าก่อนผมดูว่ามีราคาออกนำก่อนฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของพลอยขาวสอสละชีพ ให้สัดส่วนที่จะชนะในด้านนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 65% และให้ทางด้านของพลอยขาวสอสละชีพเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่อง7ด้วยนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชร น้ำงามเกียรติพันธมิตรพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน สิงห์อุดรออุดรนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด118ปอนด์เดิมนะแต่ว่าทางด้านของเพชรน้ำงามขอน้ำหนักเพิ่ม1ปอนด์ครับเมื่อเช้านี้มา 120.4 ขอเพิ่ม1ปอนด์เป็น119ปอนด์แล้วก็ยังต้องไปลดอีก 1.4 ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของเพชรน้ำงามทางด้านเพชรน้ำงามอายุ21ปีสูง175เซนจากขอนแก่นชกไปที่เมืองกรุงมาประมาณสัก25ครั้งเคยแพ้น็อก1ครั้งในยกที่2วันนั้นไปแทนนะครับนะไปแทนแล้วก็โดนต่อยทีเดียวก็ทิ้งตัวเลยแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชก3ครั้ง ทางด้านของเพชรน้ำงามเป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างนี้ได้เปรียบแน่นอนนะครับนะทีนี้มาดูน้ำหนักปล่อยของทางด้านเพชรน้ำงามนี่จะอยู่ที่60กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยทางด้านเพชรน้ำงามนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์อุดรอุดรนี่เก่าเขาเกมครับชกมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะนะครับนะทั้งคู่ก็ชกช่อง7มาแล้วทั้งคู่นะครับนะ ทางด้านของสิงห์อุดรก็อายุ22ปีสูง170ก็คือต่ำกว่า5เซนจากโคราชนะครับชกไปที่เมืองกรุงมาประมาณสัก50ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก10ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง9ครั้งนะครับนะก็เป็นการแพ้ภายใน3ยกมากที่สุดด้วยนะครับเพราะประเภทว่าโดนหมัดโดนศอกนี่ไม่ค่อยได้ครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ทางด้านสิงห์อุดรเคยชกช่อง7มาแล้ว2ครั้งนะครับนะก็เคยชนะน็อก1ครั้งในยกที่1เลยแล้วก็เคยชนะคะแนน1ครั้งด้วยนะครับนะทีนี้มาดูน้ำหนักปล่อยนะครับน้ำหนักปล่อยทางด้านฝ่ายแดง60ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน้ำหนักปล่อยอยู่ที่57กิโลนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักปล่อยของทางด้านเพชรน้ำงามนี่ใหญ่กว่า3กิโลกรัมเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแรงปลายต้นๆไม่หล่นไม่หลับนี่ผมดูว่าปลายทางด้านฝ่ายแดงดีกว่าฟันธงหลังชั่งชอบไปที่ทางด้านของเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% นะครับ คู่ที่3ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพองพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด126ปอนด์นะครับทั้งคู่นี่ก็มาน้ำหนักใกล้เคียงกันนะทางด้านฝ่ายแดงนี่ต้องบอกก่อนว่าทั้งคู่นี่รู้ตัวน้อยทั้งคู่นะครับนะก็คือประมาณ1สัปดาห์นะครับนะเพราะว่าเป็นคู่มวยที่ จัดขึ้นมาแบบ กระทันหันนะพูดว่ากระทันหันก็ได้นะครับประมาณ1สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามวยที่อยู่ในค่ายของคนจัดนี้น่าจะรู้ตัวก่อนน่าจะการเตรียมตัวฟิตซ้อมนั้นน่าจะดีกว่านะครับทั้งคู่ก็เคยชกกันมา1ครั้งก็เป็นทางด้านของมังกรทองได้นับในยกที่2แล้วก็คุมเกมชนะไปวันนั้นนี่ก็ไปชกกันที่แม่ฮ่องสอนเลยเมื่อวันที่28เมษายนปีที่ผ่านมานี่เองนะครับก็คือ28เมษายนที่ผ่านมานี่นะครับ <coughs> ก็ประมาณสัก2เดือนกว่า ทีนี้มาดูน้ำหนักปล่อยนะครับน้ำหนักปล่อยของทางด้านมังกรทองนี่อยู่ที่62กิโลกรัมครึ่งนะครับนะ 62.5 ส่วนน้ำหนักปล่อยของทางด้านมาวินนี่จะเล็กกว่านะครับนะอยู่ที่ประมาณ60กิโลกรัมนะครับนะก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะชกไปดีกว่าอยู่แล้วนะครับปกติทางด้านฝ่ายแดงในชก129ก็เคยชกนะครับนัดนี้คุมมาเยอะนะเมื่อเช้าในรูปร่างหน้าตานี่เปลี่ยนไปเลยครับสำหรับทางด้านของมังกรทองดูว่าหน้าตานี่จะโหลขึ้นเพราะว่าคุมน้ำหนักมา126กรัม นะเพราะว่าเตรียมตัวน้อยด้วยนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนี่ก็ชกไปที่เมืองกรุงมาประมาณสัก25ครั้งชนะน็อกชก3ครั้งแพ้น็อก3ครั้งอายุ24ปีสูง168จากลำพูนนะครับ ก็การเตรียมซ้อมน้อยทั้งคู่นะครับนะเคยแพ้มานะครับนะเคยแพ้มาแล้วก็มาชกที่ช่อง7เป็นครั้งแรกด้วยนะครับสำหรับทางด้านของมาวินนะครับนะก็ทางด้านมังกรทองนี่จะชกอยู่ที่นี่ประจำผมเชื่อว่าน่าจะได้เปรียบกว่านะครับนาทีต่อทีเวทพิกัดน้ำหนักใหญ่กว่า2กิโลกว่านะครับนะก็ดูว่าปลายๆน่าจะได้เปรียบนะครับนะพันทองหลังช่างยังชอบไปที่ทางด้านของมังกรทองศิษย์นายกทิพย์พงศ์ ให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% นะครับเหตุที่ให้ 55% เนื่องจากว่ามวยคู่นี้มันมีผู้สนับสนุน คนเดียวกันนะคือกลุ่มเดียวกันนะเป็นมวยในกลุ่มเดียวกันแต่ว่าการเตรียมซ้อมนี่ก็น้อยด้วยกันทั้งคู่นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทางด้านของมาวินนี่มีจังหวะดีก็มีโอกาสที่จะชนะได้เช่นกันนะครับนะเพื่อนมวยเตรียมตัวฟิตซ้อมน้อยผู้สนับสนุนกลุ่มเดียวกันมวยในเครือเดียวกันก็ 55% ครับนะให้ทางด้านของมังกรทองศิษย์นายกทิพย์พงศ์มีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้นะครับคู่นี้ต้องซื้อขายนะครับต้องซื้อขายนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงวิวเพชรโกศลพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแมกนัมบางกอกไหลยนต์นะครับมวยคู่นี้ทางด้านของกิ่งซางซึ่งเป็นคู่ชกเดิมนี่มาน้ำหนักเกินเป็น10ปอนด์และประมาณ9ปอนด์กว่านะครับนะ ลดยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับมา9ปอนด์กว่าลดไปก็เสียเวลาก็เลยเอาทางด้านของวิวเพชรโกศลมาชกแทนนะครับนะทางด้านของวิวนี่เมื่อเช้านี้ก็คือพาทางด้านของ มังกรทองมาชั่งน้ำหนักครับนะ แล้วก็รอ ไปรอมาก็ปรากฏว่าได้ชกเป็นคู่เอกแทนเลยก็ถือว่าโชคดีไปครับนะคู่เอกนี่อย่างน้อยก็มีรายได้มีเงินใช้จ่ายก็เกือบแสนนะสำหรับช่อง7ทั้งเงินรางวัลอะไรต่างๆก็ถือว่าส้มหล่นไปนะครับ สำหรับทางด้านวิวก็คงจะรู้จักกันดีครับฝีมือครบเครื่องเลยนะครับนะจังหวะนอกนี่วุบว่องไวชกมวยจุกจิกคู่ชกที่จะเข้าถึงตัวยาก แต่ว่า มีรายการชกอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณเดือนสิงหาคมเดือนสิงหาคมเลยที่ภาคใต้นะครับไปชกที่ใต้ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่าทางด้านของวิวนั้น ติดโควิดเพิ่งจะหายนะครับนะเพิ่งหายจากโควิดมา ผมดูว่าต้นๆนี้วิวอาจจะออกนำก่อนได้นะครับนะเพราะว่าเป็นมวยนี่มาเสริมแทนกระทันหันต้นๆก็อาจจะออกนำก่อนได้เพราะยังไม่เหนื่อยนะแต่ถ้าเหนื่อยแล้วจะเป็นแบบไหนอย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเช่นกันนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแมกนัมซึ่งเมื่อเช้านี้กังวลมากกลัวว่าจะไม่ได้ชกเนื่องจากว่าตัวเองนี่ก็เพิ่งจะมั่นสาวไว้นะครับนะเพิ่งจะมั่นสาวมาแล้วก็ ต้องการที่จะหาเงินใช้จ่ายเพราะว่าเพิ่งจะผ่านงานมั่นมาก็เข้าใจกันนะครับนะก็ปรากฏว่าได้ชกกับทางด้านของวิวนะครับนะได้ชกกับทางด้านของวิวในเรื่องของน้ำหนักก็คงจะยวนๆกันไปนะครับนะก็คงจะขึ้นป้ายไว้130อ่ะแต่ว่าน้ำหนักจริงเราก็ไม่รู้นะครับ <coughs> ก็ยังไงก็ถือว่าได้ชกกันก็ถือว่าโอเคนะครับนะก็ทางด้านของแมกนัมก็24 ปีแล้วนะครับจากอุบลชกเมืองกรุงมาประมาณสัก30 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก7ครั้งและก็เคยแพ้น็อก4ครั้ง มวยคู่นี้ครับมวยคู่นี้นี่ต้องส่วนตัวผมนี่มองว่าทางด้านของแมกนัมครับนะผมชอบแมกนัมเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบมวยมาแทนนะ จะชนะแบบไหนๆก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อาจจะชนะปลายๆก็ชนะได้ครับแต่ว่า ในเมื่อของแมกนัมนี่เป็นมวยตัวยืนในรายการการเตรียมซ้อมนั้นดีกว่านะครับนะแล้วก็เตรียมตัวมาซ้อมชกกับทางด้านของกิ่งซางเล็กด้วยนะครับผมเชื่อว่าซ้อมมาหนักแน่นอน นะแล้วก็ทางด้านของนักมวยที่เพิ่งจะผ่านโควิดมานี่ส่วนมากปลายๆนี่จะเรี่ยวแรงไม่ดีนะครับนะที่ผ่านมาแทบทุกคนเลยนะผมสังเกตมากๆเลยใครที่ติดโควิดมานี่ผมจะจำไว้จดไว้นะครับนะ ปลายๆในส่วนมากนี่มักจะแผ่วปลายนะครับนะเมื่อคู่นี้ก็คู่ขี้สูสีนะครับคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาต้นๆแดงออกนำก่อนวิวออกนำก่อนแน่นอนครับนะส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินผมเชื่อว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของแมกนัม บางกอกอะไรยนต์ให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ 55% เหตุที่ให้ 55% เนื่องจากเห็นว่าถ้าไม่ใช่มวยแทน กันหันทางด้านของแมกนัมยังไม่สามารถชกกับวิวได้นั่นเองนะครับนะให้การเตรียมตัวฟิตซ้อมที่ดีกว่าก็มีโอกาสที่เอาชนะได้ในนัดนี้นะครับทุกที่สูสีพลิกไปพลิกมามีราคาก็อย่าลืมซื้อขายบางทุนกันนะครับนะก็ครบถ้วนกัน